ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมา unbox กันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย ร้านนี้นะคะเราสั่งมาด้วยกัน2รอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะอีกซองหนึ่งด้วยเลยนะทุกคน ร้านนี้ชื่อร้าน Creamy นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ชิ้นเล็กก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะทุกคนขนาด 9x9 นะคะ นี่เราก็ได้สั่งมาด้วยกัน2ลาย กระดาษหนานะคะทุกคนหนามาก แล้วก็ นี้มีแผ่นรองหลังมาให้ด้วย อันนี้มีประมาณ50แผ่นนะคะ น้องคือแบบเป็นสีน่ารักมากเลยนะคะ สไตล์นี้เราไม่ค่อยมีเนาะ จะมีแต่สีหวานๆนะคะ แล้วก็อีกลายหนึ่งนะทุกคนจะเป็นลายเหมือนอยู่ในตู้เย็นแบบนี้ แล้วก็มีน้องหมีสีชมพูแอบกินพิซซ่าอยู่ ขนาดก็เท่ากันเลยนะคะ แล้วก็อีกเซตหนึ่งนะทุกคน อันนี้จะเป็นของแถมกับเซตนี้นะคะ ก็จะได้เป็นอันนี้มาเนาะ ซึ่งมันจะเหมือนกับอันนี้เลย แต่ว่าอันนี้ที่แถมรู้สึกว่าสีมันจะซีดๆกว่านะคะ ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ทุกคน สีมันน่ารักมาก มันจะเป็นแบบว่าสีพาสเทลที่จะเป็นโทนเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ เฮ้ยเราชอบอ่ะ ทางร้านมีจำหน่ายทาง Shopee ด้วยนะคะ เราก็ได้สั่งมาทาง Shopee เนาะ เพราะว่าใช้โค้ดส่วนลดทุกคนคือมันคุ้มมากๆเลยนะ แล้วก็โค้ดส่งฟรีอะไรต่างๆเนาะ แล้วอันนี้นะคะเขาก็จะแถมมากับห่อใหญ่นะทุกคน อันนี้จะเป็นโปสการ์ด นี่ อันนี้หมีกับน้องจระเข้นี่จะเป็นตัว character ของร้านเขาเลยนะคะ น่ารักมาก ทุกคนเดี๋ยวจะมาต่อที่ชิ้นใหญ่เลยนะคะ นี้จะเป็น B5 นะคะ 1 เซตนะคะ ก็จะได้ด้วยกันทั้งหมด2ลายเลย คือคุ้มมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองแกะให้ดูนะคะ ช่วงสอบอะเราอินกับกระดาษ B5 มากเลยนะทุกคน ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเราซื้อมาเยอะมากๆเลยนะคะ นี่อีกลายหนึ่งนะทุกคน อันนี้ก็สำหรับคนที่เบื่อง่ายเนาะ แล้วก็ซื้อทีเดียวได้2ลายเลยคุ้มมากๆเลยนะคะ ใครจะดึงออกไปใช้แบบเป็นลายไปก็ได้นะ แต่เราเดี๋ยวค่อยดึงดีกว่านี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลายละ50แผ่นทุกคน ได้เยอะมาก อันที่2นะคะ จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยทุกคน ซึ่งน้องน่ารักมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะเป็นเส้นกริดเนาะ ความหนาของเขานะทุกคนคือ100แกรมเลยนะคะ คือหนามากๆเลย นี่อันนี้จะเป็นลายที่2นี่อันนี้น่ารักทุกคนจะเป็นสีชมพูนะคะ คือคุ้มมากๆเลยอ่ะ แล้วลายก็แบบ ทุกคนมันน่ารักมาก แล้วก็อีกลายสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ ซึ่งเรายังไม่เคยมีสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ ดูดิทุกคน คือลายน้องอะแบบชัดมากเลยนะคะ แต่ส่วนมากที่เป็นกระดาษที่ขนาดใหญ่ไม่ได้ใส่กล่องมา ตรงมุมจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะ เป็นหลายร้านและไม่ใช่แค่ร้านนี้นะคะ อุ๊ยทุกคนลายนี้จะเป็นลายน้องวัวดูดิ เฮ้ยน่ารัก แล้วตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นสีแบบไล่ๆกันเนาะ อุ๊ยมันน่ารักมากๆทุกคน คือแบบใครอยากได้ลายไหนก็ลองเข้าไปดูนะคะ เพราะว่า1อันก็จะได้ทั้งหมด2ลายเลย ใครชอบลายไหนก็ไปจัดตามได้เลยนะจ๊ะ ทุกคนเดี๋ยวเราว่าเราจะมาฉีกให้ทุกคนดูเลยดีกว่าเนาะ ที่มันมี2ลายต่อ1เล่มนะคะ ทุกคนจะได้เห็นชัดๆเนาะ เผื่อใครที่สนใจอยากที่จะไปซื้อลายไหนอยู่เนาะ นี่ น้องก็จะขาดออกมาจากกาวบางแผ่นนะคะ อันนี้ลายที่1นะคะทุกคน น่ารักมากทุกคนสีเขาจะเป็นสีหวานๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นลายที่2เนาะ ซึ่งมันน่ารักมากๆเลยนะทุกคน นี่ ก็จะมีสีฟ้ากับสีชมพูนะคะ หนึ่งเล่มของเขานะคะ ก็จะมาแบบนี้เลยเนาะ เราว่าอันนี้ก็น่ารักทุกคน เผื่อใครที่ชอบแบบสีเยอะๆเนาะ อันนี้เขาก็จะเป็นสีหมดเลยนะคะ ตรงช่องที่ให้เขียนเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นลายสุดท้ายเนาะ ลายนี้คือแบบดูน่ารัก มันจะเป็นสีเข้มเนาะ ปกติเราก็ชอบซื้อแต่แบบสีหวานๆอะไรอย่างงี้นะคะ ถือว่าชอบนะอันเนี้ย แล้วก็อีกลายหนึ่งแบบเฮ้ยจะเป็นลายวัวอย่างเงี้ย นี่ น้องน่ารักนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบลายไหนอยู่ก็ลองไปตัดสินใจดูนะคะว่าอยากได้แบบไหนเนาะ นี่เราก็มาถ่ายให้เห็นชัดๆกันเลยนะคะ สีของเขาแบบสีชัดแล้วก็สีสดมากนะคะ นี่อันนี้สวยมากทุกคน ลายแบบนี้แบบเฮ้ยเราชอบ ร้านต่อมานะคะทุกคนอันนี้จะเป็นของที่เกี่ยวกับกฎหมายต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นร้านนี้เลย แคลอรี่นะคะ แม่ค้าน่ารักมาก นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ชื่อน้องจำเป็น อันนี้คือชื่อของเขาจริงๆเลยนะที่แม่ค้าตั้งให้น้องนะ น้องชื่อน้องจำเป็น น้องจะเป็นกระเป๋าหนังนะคะ มานานแล้วแหละทุกคน ไม่ได้รีวิวสักทีเนาะ เพราะว่าไม่ว่างเลย นี่จะเป็นแบบสีครีมครีมสีเบจนะคะ สวยมากทุกคน แล้วหนังของเขาจะเป็นหนังนิ่มๆนะ นี่ เอาไว้ใส่ปากกาแบบนี้เนาะ ใส่โทรศัพท์มือถือก็ได้เลยนะทุกคน น้องเขาจะมีความใหญ่นะคะ แต่ว่าน้องไม่มีซิปนะ เผื่อใครที่แบบอยากพกเล็กๆน้อยๆไปเนาะ ก็สามารถที่จะใช้ใบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งน้องแบบดูน่ารักอะ่ะ ดูแบบชิลๆสะพายแบบเก๋ๆเนาะ จะห้อยแบบข้างๆ หรือว่าจะห้อยคอด้านหน้าก็ได้เหมือนกันเลย น่ารัก แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ นี่ทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นตาชูนะ น้องคนนี้ชื่อน้องจิ๋วนะทุกคน คือร้านเขาน่ารักมากเลยนะ ทางร้านเขาก็จะตั้งชื่อน้องทุกคนเลยนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ นี่จะเป็นตัวห้อยก้ามปูแบบนี้เลยเนาะ คือน้องน่ารักมากทุกคนดูดิ สวยมากอะ เอาไปห้อยพวงกุญแจอะไรอย่างนี้เนาะ หรือว่าเราจะเอามาไว้ใกล้ๆเราก็ได้เวลาเรียนมันจะได้รู้สึกแบบมีกำลังใจนะคะ ใครที่เรียนกฎหมายอยู่แนะนำเลยนะร้านนี้ของราคาดีงามมาก ต่อเนื่องเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่แบบเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆนะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน นี่เราก็ได้แกะออกจากซองแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นน้องหมีใส่ชุดครุยเนตินะคะ ก็กำลังอ่านหนังสืออยู่เนาะ คือตอนจะสอบเราอยากจะแกะมาใช้มากทุกคน แต่คือแบบเฮ้ยต้องรีวิวก่อนอะไรอย่างงี้นะ นี่อันนี้จะเป็นสีชมพู อันนี้ก็น่ารักทุกคน คือซื้อหนึ่งอันนะคะ ก็จะได้2สีเลยนะ จะมีสีฟ้าแล้วก็สีชมพู คือมันน่ารักมากๆเลยอะทุกคน มันจะเป็นแบบสไตล์เรียบๆนะคะ ที่ดูแบบน่ารัก ทุกคน อันนี้นะคะ น้องเขาแผ่นรองหลังขาดแล้วนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาใช้อ่ะ มันค่อนข้างที่จะหนาเนาะ แล้วก็ เขียนลำบากนะคะ คนจะสังเกตเห็นได้ว่าเส้นเขานะคะ ค่อนข้างเล็กมากๆเลยนะคะ นี่เมื่อเทียบกับอันใหญ่นะคะ คืออยากจะบอกว่า เล็กมากนะคะ แล้วก็ดูแบบเล็กเกินค่อนข้างที่จะเขียนลำบากด้วยนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ตลายอื่นๆของร้านเขานะคะ ซึ่งเขาน่าจะแถมมาให้นะคะ ก็มีไม่กี่แผ่นนะคะ ลายนี้ก็น่ารักทุกคนแต่เราไม่ได้ซื้อมานะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นขนาด A5 นะคะ ซึ่งน้องเขาว่าจะเล็กกว่าไซส์ B5 นะคะทุกคน อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะเป็น2ลายนะคะ นี่จะมีสีฟ้าแล้วก็สีชมพู น่ารักทุกสีเลยนะคะทุกคน ใครที่เรียนกฎหมายแล้วชอบสไตล์แบบเรียบๆเนาะ หรือใครไม่เรียนกฎหมายก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าน้องเขาก็ดูมีความแบ๊วแบบสามารถที่จะใช้ได้ทุกคนเลยนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ นี่ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ 1เล่มได้2สีคือคุ้มมากๆเลยนะทุกคนนี่